ต่อไปมาดูอีกหนึ่งคู่กันบ้างค่ะ คู่นี้กลับมา return กันแล้วนะคะ หลังจากที่เมื่อ 2 สัปดาห์เราอ่านข่าวไปนะคะ เรื่องราวของคุณนิวนิวเอลเด้งแล้วก็ พระเอกหนุ่มนะคะสำหรับแฟนของเขาชื่ออะไรนะ แฟนของเขาชื่ออะไรนะ
นี่ไงพี่เติ้ลธนพลไง
คุณเติ้ล คุณเติ้ลธนพลนะคะคุณผู้ชมค่ะล่าสุดนะคะมีภาพออกมาสวีทหวานกันเลยทีเดียวนะคะคุณเมื่อวันที่ 31 สิงหาคมที่ผ่านมานี่แหละนะคะเมื่อวันก่อนมีเรื่องนะคะให้กองเชียร์เนี่ยพากันลุ้นนะคะเมื่อนิวนิวเอลเด้งนั้นเนี่ยได้ออกมาโพสต์นะคะแล้วก็ต้องบอกว่า อยู่ที่บนโต๊ะอาหารที่บ้านของหนุ่มเติ้ลนี่แหละนะคะเขาอยู่ด้วยกันนะคะมันมีภาพออกมาพร้อมกับข้อความด้วยบอกว่าลุงเขาเข้าผิดบ้านหรือเปล่าคะหนูต้องโทรแจ้งเบอร์ไหนเอ่ยนะคะแล้วก็บอกว่าคือเข้ามาแล้วบอกหิวข้าวง่วงนอนถุงดำสักใบไหมคะ นะคะอันนี้เป็นแคปชั่นนะคะที่คุณนิวนิวเนี่ยเขาโพสต์แล้วก็ทำเอาที่ลุ้นหนักก็คือคลิปที่นิวนิวเนี่ยนั่งตักเติ้ลแล้วก็คอยอ้อนสวีทเวอร์เลยนะคะก่อนที่จะมีเสียงเฮจากเพื่อนๆนะคะแล้วก็ยังมีภาพที่เพื่อนของนิวนิวได้มาคอมเมนต์นะคะเป็นภาพของเติ้ลแล้วก็นิวนิวกำลังกอดกันพร้อมแคปชั่นบอกว่ารักกันเพื่อนก็ดีใจด้วยนะคะก็สรุปก็คงกลับมา happy ending กันแล้วนะคะคุณขาก็รักกันนะคะเหมือนเดิม
เมื่อวาน เพิ่งเห็นเขาไลฟ์สดคู่กันอยู่
ค่ะ
นะคะก็เราย้อนไปตั้งแต่วันแรกที่เจอกันไปเจอกันในห้อง ICU รักแรกพบ
แรกๆผมห้อง ICU เหรอ
ห้อง ICU แต่ว่าเขาเหมือนจะทิ้งระยะเวลาเป็นปีนะกว่าจะมาแบบจีบกันอะไรสานต่อกันอะสรุปตอนนี้ก็คือรักเอยเตยหอมอีกคู่หนึ่ง
รักเอ่ย
นี่แหละความรักแท้มันจะต้องผ่านอะไรอย่างนี้แหละรุ่มๆดอนๆนิดนึงละกันเนาะ
ค่ะ